ก็ชกเสร็จก็มาช่วยแม่ขายครับ
เห็นลูกตาบวมตาแตกนี่ก็รู้สึกสงสารลูกเหมือนกันนะคะ
เป็นนักมวยไหมเนี่ย
นักมวยครับ
อ้าวท่านผู้ชมรองอ๊อดมาเจอนักมวยครับนี่ฮะถนนราชดำเนินนะครับผมทางไปสนามหลวงนะครับแผลยังแตกอยู่เลยตายังแดงไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนศอกครับ
โดนศอกใครครับ
ศอกอนันตชัยเล็ก
อ๋อไปชกมวยมา
ใช่ครับ
เวทีมวยธนากรเป็นไงวันนั้นชนะไหม
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนโอ้โห
ตอนนี้ก็เรียนอยู่วิทยาลัยพาณิชยการราชดำเนินครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 16 ครับ
เรียนชั้นไหนนะครับ
ปวช 1 สายการกีฬาครับ
อ๋อสายการกีฬานะครับผมนี่ก็เก่งมวยด้วยเป็นแชมป์รุ่นไหนนะ
32 ภาคอีสานครับกับ
32 ปอนด์ภาคอีสานนะครับนี่คือว่าถือแชมป์รุ่นไอแอดเลยนะครับอ้าวฤทธิเดชเป็นยังไงมายังไงเนี่ยถึงได้มาขายน้ำขายอะไรยังไงอะ
ก็ชกเสร็จก็มาช่วยแม่ขายครับ
มาช่วยแม่ขายน้ำขายเครื่องดื่มนะ
ก็ขายตลอด
ตลอดเลยใช่ไหมแล้วแบ่งเวลายังไงอะเราชกมวยด้วย
ขายทุกวันครับ แต่ถ้ามีรายการก็เก็บตัวซ้อมครับ
แล้ว ช่วงเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายนี่ได้มีเวลามา
ไม่มีครับ
แต่ว่าก็โทรศัพท์มาหาท่าน
ครับผมชกมวยเสร็จก็มาอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ ช่วยขายครับ
เอามาอยู่อาทิตย์หนึ่งช่วยแม่ขาย
ประมาณ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
10 โมงถึง 5 โมงเย็นนี่ก็กลับก็ถือว่าเป็นเด็กกตัญญูถ้าเกิดเราไม่มาช่วยแม่เนี่ยแม่ขายคนเดียว
ครับ
แล้วพ่อเหรอฮะ
พ่อขับแท็กซี่ครับ
อ๋อพ่อขับแท็กซี่นะฮะอ๋อแม่ก็เลยขายคนเดียวเราต้องมาช่วยแม่ขายของด้วย
ครับ
สงสารแม่แม่ขายคนเดียวด้วยนะครับผม
นานแล้วค่ะ ประมาณ 2-3 ปีได้แหละ ที่เขายังไม่ได้ต่อยมวยเขาก็มาช่วยอยู่ค่ะเวลาเขาปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาช่วยอยู่
มาช่วย
แต่ก็ปลื้มใจอยู่ที่ว่าเขาได้เป็นนักมวยค่ะ
ลูกชายชกแล้วก็โดนอย่างเงี้ยฮะตาโดนศอกโดนอะไรเนี่ย
ก็รู้สึกไอ้นี่เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเห็นลูกปวดลูก บวมตาบวมตาแตกนี่ก็รู้สึกว่าสงสารลูกเหมือนกันนะคะทำไงได้เพราะว่าเขาก็ชอบในวงการนี้ก็เลยปลื้มใจที่ว่าเขาชอบอยู่ค่ะค่ะก็ภูมิใจค่ะภูมิใจกับคนนี้มากเลยที่ว่าเขาต่อยมวยแล้วเขายังอุตส่าห์มาช่วยแม่ขายในการเรียนเขาอีกก็รู้สึกว่าภูมิใจลูกคนนี้มากเลยค่ะ
ฤทธิเดชเป็นนักมวยที่มีความตั้งใจในการเรียนมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีวินัยทราบว่าเป็นนักกีฬามวยที่มีวินัยในสนามในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับชีวิตการเรียนของฤทธิเดชก็เป็นนักเรียนที่มีวินัยก็อยากจะให้ทุกท่านส่งเสริมเขาต่อไปครับ
โค้ชกิจมาเป็นเพื่อนตั้งแต่เปิดเทอมกิจก็นิสัยดีครับตั้งใจเรียนช่วยเหลือคนอื่นครับไม่ดื้อไม่โดดเรียนครับ
ความฝันยังไงฮะ
อยากได้แชมป์เวทีมาตรฐานครับรุ่น105
โอ้โห105 ปอนด์ตอนนี้พิกัดเท่าไหร่ที่ชกดี
ประมาณ103 107ครับ
แต่ว่าอยากได้แชมป์105 ปอนด์เวทีมวยมาตรฐานนะครับ นี่ก็คือฤทธิเดช ศิษย์ครูเดชครับยอดมวยรุ่นจิ๋วยอดมวยกตัญญูหลังจากเลิกมวยหลังจากชกมวยเสร็จหลังจากเรียนหนังสือเสร็จก็จะมาช่วยแม่ขายน้ำที่ย่านสนามหลวงคลุกวงในกับรองอ๊อด สารคามอาทิตย์หน้านั้นจะเป็นใครโปรดติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณคุณตีลาดพร้าวถ่ายภาพรองอ๊อด สารคามต้องลาไปก่อนครับจังพอกันไหมซ้ำบายดีครับ